สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ะ มากินต้มมาม่ากับยายจันทร์หอมจ้ะ ยายจันทร์หอมกินต้มมาม่ามื้อนี้ จักสิกินหยังจังสิแซ่บพี่น้อง เลยลองต้มมาม่ากินลองเบิ่ง ต้มมาม่าใส่ไข่จ้ะทุกคน เห็นนี่บ่แม่นลูกชิ้นเด้ไข่โรยเลยยายจันทร์หอมย่านบ่อิ่มต้มสองห่อโลด มาจ้ะแซ่บๆนำยายจันทร์หอม หาแต่เข้าฮอดบ้านจ้ะออกนอกบ้านมา มื้อนี้ก็เลยบ่อยากกินอาหารนอกบ้านภาษาว่าสลัดต้มไข่ซื้อมาต้มกินอยู่เรือนเจ้าของแซ่บกว่าพี่น้อง มึงเนี่ยต้มมาม่า บ่ได้ไลฟ์สด อันไลฟ์บ่ทันนะพี่น้องซอสิฮอดบ้าน เดือนก็3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มบ้านเฮาแล้วข่อยก็เลยว่าพี่น้องปองไปก็สินอนบ่หนีจาก <laughs> ข่อยก็เลยบ่ไลฟ์ ต้มมาม่าใส่หมูสับนำ ใส่ไข่พร้อม กินหอมๆกินกับ <laughs> เออฮ้อนทุกคน ฮ้อนจัดเลย เป่ากัน ต้มใส่ไข่ ใส่ไข่สองหน่วยปอกขอยย่านข่อยบ่อิ่ม ไข่ก็เป็นพอเป็นนั่นไข่ตูมล่ะจ้ะทุกคน นี่พอเป็นไข่ตูมนี่แหละ เออตายตายฟังขี้มูกแตกพี่น้องเอ้ย เผ็ด ขอใส่พริกตึมลงไปอีก <laughs> ลางเทื่อมาม่าก็ซอยหิวได้อยู่จ้ะ <laughs> มื้อวานนี่แม่นกินน้ำเงี้ยวจ้ะทุกคน น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวน่ะข้อยเฮ็ดน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวกระดูกอ่อน หมูสับ ไข่แม่พอเป็นยางตูมเลยจ้ะทุกคน เบิ่งนะ เมื่อวานนี่พากันไปเที่ยวห้างมา ไปย่างเล่นห้างตาเลยพาไปกินสลัด ไปกินสลัด ไปกินอาหารนอกบ้านก็บ่มุมมากินในบ้านคือเก่าบ่ได้จ้ะ มันบ่อิ่มจ้ะทุกคน มันก็บ่คือเฮากินข้าวเนาะนี่มื้อแลงก็ยายจันหอมก็สิกินข้าวอีกเด้เนี่ย ไคแน่ฝนตกพี่น้อง ฝนตกมาสะอันฝนตกสองมื้อสะน้ำแข็งแต่ว่าบ่เบิดเด้สะน้ำแข็งออกไป อ๋อถนนก็แล่นได้ง่ายกว่าเก่า เพราะว่า ฝนตก สองมื้อ แต่ว่าหน้าบ้านก็ท่วมบ้านนี่คือเก่าแหละมันบ่แนวฝนตกก็สิเป็นหยังอากาศมันเย็นมันบ่มันก็บ่ค่อยละลายนะพี่น้อง แนวข่อยย้านข่อยบ่อิ่ม ข่อยต้มแต่ว่าสองห่อ ปานว่าเจ้าของสิกินเบิด ยามหิวมา ย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม บ่ได้ไลฟ์สด คิดฮอดพี่น้องอยู่ สองมื้อแล้ว กลับฮอดบ้านค่ำ บ่ได้ไลฟ์สด คันไลฟ์ก็บ่มีผู้เข้ามาน่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็นอนเบิดแล้วเนาะ ไปซื้อข้าวมาไว้ ของอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางขนส่งมันมาส่งบ่ได้ ของอิหยังก็แพง เพราะว่าเขาปิดกั้นทะเลแดง บัดนี้ของสินค้าอิหยังก็แพงขึ้นเท่าตัว แพงเท่าตัว เพราะว่าอยู่ไสก็แพงไปเบิดซุหม่องล่ะจ้ะทุกคน แพงบ่ถูกเฮาก็สิได้ซื้อกินเนาะ ซื้อคือเก่า ว่ามันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้เด้อยู่นี่ บ่คือเมืองไทยเฮา เมืองไทยเฮายังว่าปลูกผักปลูกหมี่กินได้เด้เนาะพี่น้อง ปลูกผักปลูกใบอีตอกอีตู่อิหยังก็ว่าไป แต่อยู่นี่มันปลูกบ่ได้เด้ อยู่นี่น่ะ ไวไปตามฤดูตั๊ว พอแต่น้ำแข็ง หิมะไปเบิด ดอกไม้ป่งพะลอเพแล ฟ้าวขึ้นฟ้าวงามฟ้าวไป <laughs> จั่งซี้แหม อยู่นี่เป็นจั่งซั้น โอ้กินมาม่าพี่น้องเอ้ย กินต้มมาม่า อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าทุกคน ขอบคุณหลายๆผู้กดแชร์ผู้ให้กำลังใจยายจันหอมเด้อจ้า ผู้กดแชร์กดไลค์ผู้ให้กำลังใจยายจันหอมก็ขอบคุณหลายๆ ถ้าจันหอมเฮ็ดพอได้ คุยเล่นนำหมู่นำหยังไปแต่ว่ายายจันหอมบ่ได้ไลฟ์สองมื้อยายจันหอมคิดฮอด คิดฮอดหมู่อยู่มันเหงาอยู่แต่ว่าผัวก็ ย้านเราเหงาพ่อก็พาตื่นขึ้นมาก็พาไปหาขี่รถเล่นจั่งซี้จ้ะจ้ะทุกคน โอเคจ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ